วันนี้สับกล้วยนะครับวันนี้สับกล้วยให้อาหารปลานะครับ สับกล้วยให้อาหารปลานะครับวันนี้ เขาดิ้นใหญ่แล้วครับเห็นไหม ให้เขากินกล้วยเขาจะได้แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆนะครับ เป็นปลาหมอไทยไอช่อนนะครับผม พวกนี้เป็นปลากินพืชนะครับปลากินพืชและกินเนื้อนะครับผม เราจะ สับให้เขากินนะครับ นี่ครับเห็นไหม ประมาณสี่ลูกนะครับให้เขา สี่ลูก หนึ่งสับกล้วยให้เขานะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับผม มาดูปลากันนะครับในบ่อซีเมนต์เขาเริ่มโตแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ เริ่มจะตัวโตแล้วนะครับผม ปลาหมอนะครับผมปลาหมอ ปลาหมอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้วยให้เขากินนะครับผม เดี๋ยวจะเอากล้วยให้เขากินนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เขาเริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับผม ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเดือนกว่านะครับผม เห็นไหมครับเขาเริ่มตัวโตแล้วนะครับ เห็นไหมครับผม ฝากกดติดตามใน ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ปลาหมอไทยนะครับผม ปลาหมอนาปลาหมอไทยเนี่ยนะครับผม อ่า ผมเอากล้วยสุกให้เขากินนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเราจะทำคลิปว่าเขาอยากจะกินกล้วยสุกไหมมีกล้วยสุกนะครับ ผมหั่นให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตอดกินนะครับผม นะ ขอบคุณมากครับที่ฝากติดตามนะครับผม